วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
แพทโตเคยมีดาราในดวงใจไหม
ครับ
ที่เหมือนกับว่าแบบไม่ว่าเราจะดูเขาทำผมอะไรเปลี่ยนสีผมยังไงแต่งตัวยังไงรับบทอะไรมันก็รอดไปหมดเลยอะ
อ่า เออเออเออ เออคือหล่อสวยเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ใช่
มีคุณก็มีหรือเปล่า
มี
อ่ะเฉลยเลยดีกว่างั้นนะ
<laughs> โอเคนั่นก็คือตงตง กฤษกรคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดล่าสุดเจ้าตัวทำสีผมใหม่
ครับนี่ โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง
คือเปลี่ยนลุคคุณผู้ชมมีการกัดสีเห็นไหมดูแบบหล่อน่ารักเกาหลีขาวๆอย่างนี้
โอ้โหโอ้อันนะอันนะ โอ้โหถึงขั้นเก็บไปฝันเลยงี้
เก็บไปฝันหล่อเก็บไปฝัน
คุณผู้ชม ทำเป็นเล่นน่ะนี่เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเขานะ
ค่ะ
เพราะว่าตงตงสารภาพกับวันบันเทิงว่าในชีวิตของเขาไม่เคยทำสีผมเจ็บๆแบบนี้มาก่อนในชีวิต
จริงเหรอ
ขนาดรับบทบาทต่างๆในละครหลายๆเรื่องก็ไม่เคยมีโอกาสได้บทบาทที่มันต้องเปลี่ยนสีผมมาเนี่ยหรอปะ
อ๋อ
ทีนี้ฮะพอช่วงพักกองละครก่อนจะเปิดกล้องเรื่องต่อไปที่ได้เล่นเนี่ยก็มีเวลาอยู่ตงตงเลยบอกว่าขอหน่อยดีกว่าขอเปลี่ยนสีผมให้มันแบบเต็มที่ซะหน่อย
อืม ค่ะ
เพื่อนๆใน Five Element เขาเปลี่ยนกันไปหลายคนแล้ว
อ้าวจริง
เราต้องเปลี่ยนบ้างอ่าเดี๋ยวทีคนเดียว
เหลือตีคนเดียว <laughs> ใช่
ทีนี้เราก็เลยอยากรู้ว่าตงตงเอาจริงๆนะตอนเลือกสีอะมี reference ไหมมีต้นแบบหรือเปล่าตงตงบอกมี
อืม เหรอ
คนนั้นคือใครไปฟังครับ
ใคร
แจ็คสันหวังครับเราเราเห็นเขาก็เป็นเหมือนไอดอลคนหนึ่งก็เท่ครับหล่อแล้วก็เก่งเนี่ยสีผมต้องประประมาณเขาแหละก็ก็ลองดูครับบอกพี่ก้องไปว่าเฮ้ยพี่ก็อยากเป็น feel แจ็คสันหวังอะไรเงี้ยพี่ก้องก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจัดให้อะไรเงี้ยพี่ก้องก็เลยทำสีนี้มาให้อะไรอย่างงี้ครับก็ไม่เคยทำสีผมมาเลยนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ที่ทำสีผมเพราะตอนแรกก็เขินนะเดินถามทุกคนเลยเดินถามแฟนคลับแล้วก็เดินถามโอ้ย ผมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันโอเคไหมอะไรเงี้ยครับก็พยายพยายามถามทุกคนถูกใจครับชอบชอบชอบตอนแรกอะกะว่าจะทำตั้งนานแล้วเพราะว่าซีรีส์ My Sexy Princess อะครับมันตอนแรกอะอยากทำตั้งแต่ต้นเรื่องเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันเอื้อต่อตัวละครเพราะว่าตัวละครมันคือซูเปอร์สตาร์แล้วมันก็สามารถทำสีผมได้ตอนนั้นคือคุณชายก็ยังไม่ปิดกล้อง ก็เลยทำไม่ได้ตอนนี้ปิดทั้งสองเรื่องแล้วก็เลยจัดหน่อยละกัน
คุณผู้ชมคือหล่อแบบหล่อแบบสว่างอะสว่างจนแบบอยากจะเสกว่านจักจั่นให้บินไปพาตัวมาหาที่บ้านอะ
โอ้โห
คือมันเด่นชัดมากขนาดนั้นอะ
เนอะ อันนี้ inner คุณล้วนๆเลยนะ
จักจั่นจะต้องเห็นทั้งป่าจริงๆ
นี่ก็ดูคุณชายเยอะนะหรอ
เอาเหรอเหรอเสกว่านจักจั่นเองได้ทำไปแล้วนะตอนนี้ที่บ้านอะ
เออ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 
เนี่ยคุณผู้ชมคือ
อุ้ยตลอดจริง
เหมาะจริงๆน้องทำแล้วมันดูดีแล้วแบบเขาชอบแจ็คสันหวังใช่ไหม
ใช่
ต่อไปต้องเรียกตงตงหวัง
หรือว่าจะเป็นลิลลี่เดียหวังไหม
หวังเขาอะว่าให้มาหาเราเนี่ยได้
เออได้เหมือนกันนะอันนี้ชื่นชมน้องว่าทำออกมาแล้วเลือกสีได้เป๊ะมากน้อง
ได้ ค่ะ
สวยงามใครชื่นชอบตงตงอย่าลืมติดตามนะผลงานตอนนี้คุณชายวันจันทร์และวันอังคารนะคร
คุณชายจันทร์อังคารค่ะสองัทุ่มครึ่งค่ะ
บ ถูก